สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาสารนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมมาส่งรถ LW156 FV นะครับ ตัวเล็ก น้องเล็กสุดของ XCMG ที่ OCR เรานำมาจำหน่ายนะครับ ก็ตัวนี้บุ้งกีขนาด 1 คิวนะครับ วันนี้ผมมาส่งที่ร้านพัชริน วัสดุก่อสร้างนะครับ อำเภอนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่มรถมาดูรถได้ที่นี่นะครับ อยู่ที่นาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ทีมงานท่านใดจะสั่งหินดินทราย ก็สั่งได้ที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็ปกติลูกค้าจะเป็นเปิดธุรกิจวัสดุก่อสร้างอยู่แล้ว วันนี้ลูกค้าเพิ่มหินทรายเข้ามานะครับ ก็เลยเพิ่มรถ XCMG ตัว 156 ของเราเข้ามานะครับ ลูกค้าแจ้งผมว่า เช็คสเปคอยู่นานนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเลือก XCMG นะครับ ที่นำมาจำหน่ายโดย OCR Thailand นะครับ และก็ผมเจน XCMG OCR Thailand เป็นผู้จำหน่ายนะครับ ก็ท่านใดสนใจโทรมาที่เบอร์ 0864914246 นะครับโทรมาหาได้เลยนะครับ ก็หรือจะเข้ามาชมรถก็คุณพอเจตเจ้าของกิจการบอกว่าพร้อมให้ชมและก็ดูแลและก็พร้อมเป็นผู้แนะนำให้ด้วยนะครับ วันนี้มาพร้อมช่างนะครับ แล้วก็รถเทรลเลอร์ในการบรรทุกส่งนะครับ ก็ให้ช่างสอนงานคนขับ แล้วก็คนขับฝึกเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนความชำนาญอาจต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ ก็ผมแนะนำหากทีมงานท่านใดสนใจที่จะเพิ่มรถอยู่ รถคันนี้นะครับ สามารถนำมาตักหินดินทรายได้ หรือตักเกี่ยวกับวัสดุทางการเกษตรไม่ว่าจะปาล์มนะครับมันหรือข้าวนะครับใช้ได้เกือบทุกอย่างนะครับ ยกจากพื้นได้ 3.72 เมตรนะครับ ก็ถือว่ายกใส่ 10 ล้อรั้ว4เส้นได้สบายนะครับ ตักขนาด1คิวหรือ 4 ล้อ 6 ล้อ ขนาด 4 เส้นก็สบายเลยนะครับ ก็หากท่านใดมองหารถตักอยู่ ผมแนะนำรถตักขนาด 1 คิว LW156 FV จำหน่ายโดย XCMG OCR Thailand นะครับ แล้วก็ติดต่อมาที่ผมที่เบอร์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0864914246 นะครับ วันนี้ผมแนะนำรถและก็ present แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม